สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราก็จะมาดูวิธีการสร้างรูปตัดนะครับ หรือตัว Section ในตัวโปรแกรม Solibri กันนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการสร้างตัว Section ยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ หลังจากเอาโมเดลเข้ามาในตัว Solibri แล้วนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะสร้างรูปตัดสักรูปหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะตัดดูข้างในว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ หรือมีจุดไหนที่ต้องการ Clashcheck บ้างนะครับ เพราะบางทีอ่ะการที่เรามีโมเดลมาแบบนี้แล้วเราซูมเข้ามาแบบนี้ครับ แล้วก็มานั่งไล่ดูเนี่ยมันเสียเวลาการตัด section มันจะเร็วกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองซูมออกนะครับ ก็จะไปที่นะครับในส่วนของคำสั่งนะครับ ที่ชื่อว่า info ตรงนี้นะครับ คลิกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในเมนูแถบที่ชื่อว่าโมเดลอยู่นะครับ แล้วก็ไปที่สามเหลี่ยมที่อยู่ข้างคำว่า info ครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมแล้วเลือกคำว่า section ครับ หรือคีย์ลัดของมันนะครับ กดเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะครับ คีย์มัน มันจะมีคีย์ข้างหลังให้อยู่นะครับ คลิกคำว่า section ครับ จากนั้นนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะตัดระนาบ plane นะครับ เป็น section plane เนี่ยในแนวนอนนะครับ หลักการง่ายๆของการตัด section ใน Solibri คือไม่มีไม่ซับซ้อนเลยครับ ง่ายมาก มันจะอิงตามระนาบของตัววัตถุหรือตัวโมเดลนั่นเอง ถ้าเราอยากได้ plane ที่มันอยู่ในแนวนอน เราก็ซูมเข้ามาใกล้ๆ เอาเมาส์ไปคลิกที่ plane ที่มันเป็นพื้นครับ หรือฝ้าอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในแนวนอนนะครับ คลิกหนึ่งครั้งแบบนี้ มันก็จะขึ้นระนาบ plane ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำการ move นะครับ หรือปรับตัว section เนี่ยครับ ให้มันต่ำลงครับ ตามระดับที่เราต้องการเนี่ย วิธีการนะครับ ให้กดคีย์บอร์ดนะครับ กด Shift นะครับ กด Shift นะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาเลยครับ แบบนี้ อ่า ขณะที่ที่ผมกำลังเลื่อนตัว section ไปมาอยู่แบบนี้นะครับ มือผมเนี่ยก็ยังกด Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างไว้ไปพร้อมๆกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นลงแบบนี้นะครับ เห็นไหม ผมก็ได้รูป section แบบนี้แล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะซ่อนนะครับ ซ่อนตัว section ไว้นะครับ ไม่อยากให้มันโชว์เนี่ย เราก็กดตัว T ครับ T Thailand นะครับ กดคีย์บอร์ดนะครับ ตัว T Thailand นะครับหนึ่งครั้งแบบนี้ ตัว section ก็จะหายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้มันโชว์ตัว section ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็กด T Thailand อีกหนึ่งครั้งครับ แบบนี้ สัญลักษณ์ section ก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ สมมติ สมมุติว่าผมอยากจะตัด section มากกว่าหนึ่งระนาบทำได้ไหมได้ครับ Solibri ตัดกี่ระนาบก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลย ก็ไปที่คำสั่ง Section ครับ อ่า คลิกที่ตัว Section อีกครั้งหนึ่งซูมเข้ามาใกล้ๆครับ ผมจะตัดที่ในระนาบแนวดิ่งนะครับ อ่า ก็มา reference กับตัวระนาบ plane ที่เป็นแนวดิ่งคือตัวงานผนังก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกครับแบบนี้ เห็นไหมครับ ผมก็จะได้ตัว Section ในแนวดิ่งแล้วนะครับ ถ้าผมจะขยับตัว Section ในแนวดิ่งแล้วก็นะครับ กด Shift ค้างไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็ขยับเมาส์ครับ แบบนี้ ขยับเมาส์เข้าออกแบบนี้ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าอยากจะซ่อนนะครับ ซ่อนตัวตัว section นะครับ ก็กด T Thailand ครับ มันจะซ่อนให้ทั้งหมดเลยแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ ก็เป็นการตัด section แบบรวดเร็วเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะทำ section เอียงได้ไหม ได้ครับ มันอยู่ที่ว่าเราอ้างอิงจากระนาบของตัวโมเดลตรงไหนนะครับ ถ้าระนาบโมเดลเอียง ตัว section ก็จะเอียงตามครับงั้นกด T Thailand ครับ อีกครั้งหนึ่งอ่า กด T Thailand นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่บอกว่าเราอยากจะลบตัว section ออกไปนะครับ อ่า เราอยากลบตัว section ใด section หนึ่งออกไปเนี่ยทำยังไง สมมุติผมอยากลบ section ในแนวดิ่งออกไปนะครับ ผมก็เอาเมาส์มาคลิกที่ตัว section ในแนวดิ่งแบบนี้ ให้มันเป็นสีม่วงนะครับ ก็คือสีที่กำลัง select เลือกอยู่นะครับ กด delete ไปเลยก็ได้แบบนี้ อ่า section ในแนวดิ่งก็จะหายไปนะครับ หรือนะครับ หรือถ้าเราอยากจะลบ section ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คลิกขวาครับ คลิกขวานะครับ อ่า คลิกขวาที่พื้นที่ว่าง แล้วเลือก section ครับ มันจะมีคำว่า remove all section plane ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นการลบ section ออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งโปรเจกต์เลยแบบนี้ อ่า ทีนี้นะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ ทีนี้ผมจะสอนวิธีการทำ section อีกแบบหนึ่งนะครับ โดยการให้มันสร้าง section รอบๆวัตถุที่เราต้องการโฟกัสเนี่ย โดยรอบทีเดียวเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคลิกตัว section ทีละระนาบทีละระนาบนะครับ เหมือนตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมขอลบ section ออกทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ คลิกขวาและเลือก section นะครับ แล้วก็ remove all section plane ไปเลยแบบนี้ ผมจะเปลี่ยนไปใช้คำสั่งตัวนี้ครับ อ่า select นะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วเลือก select ก่อนนะครับ เราต้องเลือกวัตถุก่อนนะ ก่อนจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า allow section ได้นะครับ แล้วผมไปที่ตัวโมเดลนะครับ อ่า แล้วก็เลือกเฉพาะงานระบบก่อน แล้วก็กดเครื่องหมายตัวนี้ครับ เท่ากับครับ ที่ชื่อว่า set to selection bucket ครับ เป็นการฟิลเตอร์ข้อมูลก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายกับการโฟกัสของเรานะครับ สมมติผมจะโฟกัสที่ตัวสุขภัณฑ์ตัวนี้แล้วกัน ผมคลิกครับ คลิกเลือก อ่า แล้วก็กด Shift ค้างไว้ครับ อ่า กด Control ค้างไว้นะครับ กด Control ค้างไว้แล้วก็เลือกอีกตัวหนึ่งครับ อ่า อันนี้จะเป็นวิธีการเลือกวัตถุนะครับ มากกว่า หนึ่ง ชิ้นนะครับ ด้วยการกด Control ค้างไว้แล้วก็เลือกตัวไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ โฟกัส สมมติผมต้องการโฟกัสแค่นี้ อ่า แค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับ พอเรา select เลือกวัตถุแล้วที่เราต้องการโฟกัสแล้วเนี่ย เราคลิกขวาครับ คลิกขวาที่พื้นที่ว่างก็ได้ แล้วไปที่คำว่า section เหมือนเดิมนะครับ แล้วเลือกตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่า section box around selection budget ครับ คือเป็นการสร้าง section รอบๆวัตถุที่เราต้องการโฟกัส หรือเรา select เลือกไว้ อ่า พอคลิกครับแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะสร้างตัวระนาบ section ครับ รอบๆตัววัตถุที่เราต้องการเลือกเลย ทีนี้นะครับ ถ้าผมอยากขยายพื้นที่ตัว section รอบๆวัตถุตัวนี้ โดยการขยายทีเดียวเลย ไม่ต้องมานั่งคลิกทีละระนาบทีละระนาบมันเสียเวลา วิธีการนะครับ กด Shift ค้างไว้ครับ กด Shift ค้างไว้ กด Shift นะครับ กดคีย์บอร์ดนะครับ กด Shift ค้างไว้ และ scroll เมาส์เลยครับ อ่า แบบนี้ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมซูมออกก่อนนะครับ อ่า เห็นไหม มันจะสร้างนะครับ เขาเรียกว่าขยายบล็อกรอบๆวัตถุที่เรา select เลือกเลยครับ เห็นไหมเป็นการสร้าง section โดยรอบแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะฟิลเตอร์งานโครงสร้างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมากดโครงสร้างครับ แล้วก็กดบวกครับ แบบนี้ สมมุติผมจะดูงานโครงสร้างควบคู่ด้วยนะครับ ปุ๊บ แบบนี้ เห็นไหมครับ ง่ายได้เลยนะ เป็นการสร้าง section ไปพร้อมๆกับการฟิลเตอร์วัตถุเลย อ่ะ ถ้าผมจะเอา พี ดี เอฟ เข้ามาประกอบด้วยนะครับ ผมก็ไปที่โฟลเดอร์ พี ดี เอฟ ที่ผมเตรียมไว้ แล้วกดตัว พี ดี เอฟ ครับ ตัวนี้ชั้นหนึ่ง แล้วกดเครื่องหมายบวกครับ แบบนี้ เห็นไหม ก็จะมาพร้อม พี ดี เอฟ ด้วยนะครับ เนี่ยครับ เป็นการสร้าง section แบบง่ายๆ แบบรวดเร็วเลย ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการลบ section ที่เราสร้างรอบๆเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ วิธีการนะครับ ให้กด Space Bar ครับ กด Space Bar ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง section ที่เราต้องการ delete ลบ หรือต้องการมีต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ สมมุติว่าผมอยากเปลี่ยนแปลง section ฝั่งนี้ ก็กด Space Bar ไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดนะครับ กด Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ครับ เป็นการขยับ section เฉพาะด้าน เห็นไหมครับ อ่า เราก็สามารถขยับ section เฉพาะด้านได้แบบนี้ ด้วยการกด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ จากนั้นก็ขยับเมาส์เหมือนเดิมครับ แบบนี้ ถ้าผมต้องการลบอะทำยังไง ก็เลือก section ตัวนั้นครับ แล้วก็กด delete ไปเลยแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้าง section แบบง่ายๆ รวดเร็วเลยนะครับ ในส่วนของตัว อ่า Solibri นะครับ ทีนี้ถ้าหากเราต้องการสร้างวิวตัว section ที่มองเป็นเหมือนรูปรูปด้านนะครับ ใน ทู ดี อะครับทำยังไง อ่า สมมติผมนะครับ กดตัวนี้ก่อนนะครับ Show all ก่อนเพื่อ reset โมเดลกลับคืนมาเหมือนเดิมก่อนนะครับอ่าผม reset กลับมาเหมือนเดิมนะ แล้วผมจะเอา พี ดี เอฟ ออกไปก่อนนะครับอ่าคลิกเลือก พี ดี เอฟ แล้วกด remove ครับอ่า remove ตรงนี้นะ เป็นการเอาข้อมูลบางส่วนออกไปนะครับ ไม่ได้ออกทั้งหมดนะ การ remove นะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมมาที่ตัวสามเหลี่ยมครับ ข้างคำว่า select ครับ กด section ตัวนี้ คลิกครับ จากนั้นก็คลิกที่ระนาบครับ ซูมเข้ามา ระนาบแนวดิ่ง เพราะผมต้องการตัด section ในแนวนี้ กด Shift ค้างไว้ครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ขยับเมาส์แบบนี้นะครับ ในขณะที่ผมขยับ section นะครับ อย่าลืมนะ เราก็ต้องกด Shift แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แบบนี้ อ่า เป็นการตัด section แบบนี้ กด T Thailand เสร็จแล้วนะครับ ผมจะปรับวิวมุมมอง อ่า ผมจะปรับวิวมุมมองครับ ไปที่ตัวนี้นะ สามเหลี่ยมตัวนี้ เนี่ยครับ ผมก็ดูครับ มันอยู่ฝั่งไหน ลองดูกด left อ่า ไม่ใช่ left นะครับ ก็ลองไปฝั่ง อ่า right ดู อ่า ถ้าไม่ใช่ครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็น front หรือเปล่า อ่า เป็น front ครับ แบบนี้ เห็นไหม เป็นการสร้างรูปตัดในแบบง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้างรูปตัดเป็นแบบแนว ทู ดี เลยนะครับ อันนี้มันเป็นแนวกึ่งๆ ทรี ดี อะครับ ก็เลือกตัวนี้ครับ Change Camera ตัวนี้ คลิกครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูป section แบบง่ายๆ และรวดเร็วแล้วนะครับ ก็ผมหวังว่านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ กับผู้ใช้งานนะครับ ว่าจะช่วยให้เราในการ Combine อ่ะเร็วขึ้นนะครับ ด้วยคำสั่งพวก Section View ต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ไว้ติดตามใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ